สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ ได้เมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะพี่น้องน้ำพริกปลาทูนะคะทำเองคือเก่าเนาะกินกับผักอีนูนผักสาบนะคะเขมรบ้านหนูเขาเรียกว่าอนอร์เนาะต้มแล้วเรียบร้อยนะคะเขาเรียกว่าลวกเนาะ อันผลยังไม่สุกก็คือ อันนี้นะคะนี่คือผลดิบนะคะ มา มีเสม็ดแดงนะคะ เขมรบ้านหนูเขาเรียกว่ามันลวกสมัด อันนี้ แม่แกเฮาทาเจเจกจรุกนะเจกรันอ๋อเจกรันเจเจกรันนะคะใบบัวบกบ้าน มาทุกคน แซ่บนำกัน วันนี้เสียงดังจักหน่อยเพราะว่า พี่ชายลงเสาบ้านวันนี้เนาะช่างมา วันนี้มีช้อนกลาง เพราะว่า กินไม่หมดแน่นอนคนเดียว มาพี่น้อง อืม ที่สุด ซื้อมาจาก สวนคุณลุงวุฒิชัยด้วยจ้ะ อนอร แซ่บ เจริญอาหารอีกแล้วค่ะทุกคน แซ่บ นี่จ้ะ เป็นใบบัวบกแบบบ้านๆ เจ๊จิ๊กกรันเนาะบ้านเหมย ม้วนจังซี่เลยพี่น้อง อืม เหนียวจังเลย ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าว ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยค่ะพี่น้อง ขนาดแค่อยู่ในบ้าน เปิดแอร์ ทั้งวันค่ะ เปิดพัดลมบ่ได้ดอก เป็นลมแบบไอร้อนเนาะ ต้องมืดๆ มีคอมเมนต์บอกว่า ผักสาบนี่คือเอาไปย่างก็แซ่บค่ะแต่ว่ายังไม่เคยลองเนาะ เดี๋ยวรอบหลังนะคะ เป็นผักป่า ที่สมัยก่อนในพานเดินป่าเขาจะใช้เถาวัลย์นะคะในการกินน้ำของต้นผักสาบมีประโยชน์หลายค่ะพี่น้อง เป็นดู มันหวานอ่ะ บอกไม่ถูก มีความนุ่ม เนื้อนวลเนียนนะคะ นิ่มมาก ขอโทษขออภัยแมงวันนะจ๊ะ ผักมีเยอะ ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ตำเองจ้ะ เพราะว่าต้องทำให้ช่างกินเนาะ มะเขือม่วง แบบตำเนาะพริกมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ อันนี้เป็นผลดิบนะคะยังไม่สุก โอ้ นี่คือผลดิบนะคะ ถามว่าแข็งไหมก็ไม่ได้แข็งมากทุกคนแต่ว่ามันจะเสียงแบบ กรอบมาก กรอบมากทุกคน เสียงแบบ ฟันแตกได้เลยอ่ะ <laughs> เป็นไรนิว หืมหืม เมนูข้าวหมดหม้ออันนี้คือผลดิบนะคะ อืม หวาน โทรศัพท์ใคร ผลดิบที่กินกับส้มตำแซ่บ แต่ว่าสำหรับเหมยไม่ชอบแบบสุกนะคะทุกคน มันจะเนื้อแบบนุ่มละมุนลิ้นมาก บอกไม่ถูก ลวกๆเอา อืม บางที่เขาไปดองนะคะ แซ่บ กล้องมืดๆจังหน่อย อร่อยมาก ในที่สุดข้าวก็หมดพี่น้อง เสียงรถผ่านแต่ละทีเนาะ ดังขึ้นจ้ะ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ อืม อืม รำคาญเสียงไก่ไหม เสียงอะไรอย่างเลย คนใหญ่เลย คนเดียวน้ำพริกกับหมด อืม ใครได้กินต้องติดใจแน่นอน อร่อยมาก ข้าวหมด แม่ข้าวหมด อร่อยมาก อืมอิ่ม โห อร่อยมากทุกคน อันนี้ไม่สุกมันจะเต่งตึงนะ ทำสุกแล้วมันจะบุ๋มเพราะว่าข้างในมันเป็นรู อ่ะ อ่ะตบท้ายแล้ว ใช้มือแล้ว อืม กินยังไม่อิ่มนะ รอกินกับ ช่างเราอีก พลอยไม่กินข้าวป่ะ อะไรอม โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บด้วยนะคะ เมนูวันนี้ก็น้ำพริกปลาทูนะคะง่ายๆค่ะทุกคนกินกับผักบ้านๆเป็นผักป่าเนาะ บ้านหนูเรียกอนอร์นะ ผักอีนูนนะคะภาษาอีสาน ภาษาไทยก็คือผักสาบค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็หากินยากนะคะ ก็อาจจะมีแล้วแต่บางพื้นที่เนาะที่เขาปลูกนะคะทุกคน หรือไม่ก็ต้องไปหาที่ป่าเลยหายากอยู่ค่ะพี่น้องโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย